ว่ากันว่า ซาเราะกาวาวเกิดจากพลังแห่งสายฟ้าและขนนนกสวรรค์ นางมีปีกสีเงินเรืองแสง และดวงตาที่มองเห็นความจริงของจิตใจมนุษย์ ตำนานซาเราะกาวาว ณ ชายแดนระหว่างผืนป่ากับทะเลหมอก มีตำนานเล่าขานถึงซาเราะกาวาว วิญญาณนักรบครึ่งนกครึ่งมนุษย์ ผู้เป็นผู้พิทักษ์แห่งเสียงลมและขอบฟ้า ว่ากันว่า ซาเราะกาวาวเกิดจากพลังแห่งสายฟ้าและขนนนกสวรรค์ นางมีปีกสีเงินเรืองแสง และดวงตาที่มองเห็นความจริงของจิตใจมนุษย์ เมื่อใดที่ผู้ใดล่วงเกินธรรมชาติ เสียงปีกของนางจะดังก้องไปทั่วผืนป่า ราวกับเสียงคำพิพากษาแห่งฟ้า คืนหนึ่งท่ามกลางแสงจันทร์และฝนโปรย ซาเราะกาวาวโบยบินผ่านยอดไม้ ปีกของนางสะท้อนแสงฟ้าเป็นสีรุ้ง เครื่องหมายแห่งผู้เฝ้ามองจากฟ้า ผู้พิทักษ์โลกทั้งผืน
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps.